สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะ เชฟนกวันนี้อยากนำเสนออาหารสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งอีกครั้งค่ะ ที่บ้านใครมีคนเป็นโรคมะเร็งไหมคะ ถ้ายังไม่มีหรือว่ามีแล้วก็ตามเนี่ยเราเมนูมื้อนี้ก็เหมาะสมนะคะ เพราะว่าสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพหรือสำหรับผู้ป่วยดีด้วยกันทั้งคู่ค่ะ เมนูวันนี้ก็คืออกไก่นึ่งผักกาดขาวค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมของเราในวันนี้นะคะ ประกอบด้วยอกไก่ค่ะ เลือกส่วนหน้าอกนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่มีไขมันต่ำค่ะ ผักกาดขาวค่ะ กระเทียมค่ะ ขิง รากผักชีค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วยูนิเวอร์แซลนะคะ สามารถกลับไปดูสูตรได้ที่คลิปของน้ำจิ้มซีอิ๊วยูนิเวอร์แซลค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นน้ำยำค่ะ น้ำยำยูนิเวอร์แซลนะคะ สามารถกลับไปดูที่คลิปได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ อ้อถ้าสำหรับท่านที่ต้องการทราบส่วนผสมนะคะ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ เอาล่ะ เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ค่ะ เข้าสู่การกระบวนการทำอกไก่นึ่งผักกาดขาวนะคะ เรามาจัดการกับอกไก่ก่อนนะคะ สำหรับอกไก่ที่เราได้มาค่ะ เลาะส่วนของหนังออก เลาะทิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่าสำหรับผู้ป่วยหรือผู้ดูแลสุขภาพแล้วเนี่ย ไขมันจากเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงมากที่สุดนะคะ ส่วนนี้เราทิ้งไปได้เลยค่ะ อกไก่เนี่ยเนื่องจากชิ้นมันหนานะคะ เดี๋ยวเข้าเตานึ่งมันจะสุกยากเนี่ย ทุบเขานิดนึงค่ะ การทุบเนี่ยจะทำให้ส่วนของซอสนะคะ แล้วก็เครื่องเทศต่างๆเนี่ยซึมเข้าไปอยู่ในเนื้ออกไก่ค่ะ รวมทั้งกลิ่นที่เกิดจากผักแล้วก็เครื่องเทศต่างๆเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในอกไก่ด้วยค่ะ ทุบอกไก่แล้วเนี่ยเราก็ทุบส่วนของรากผักชีนะคะ การทุบเนี่ยจะทำให้กลิ่นอโรมาของตัวรากผักชีเนี่ยมันจะออกมานะคะ แล้วก็เขาจะเข้าไปผสมรวมกับไก่ จะทำให้รสชาติของอาหารกลมกล่อมขึ้นค่ะ ทุบเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือขิงนะคะ แม้ว่าเราจะปอกเปลือกแล้วก็สไลด์แล้วเนี่ย แต่การทุบเบาๆนะคะ จะทำให้กลิ่นของขิงออกมามากขึ้นค่ะ รวมทั้งรสชาติของขิงนะคะ ที่มีรสเผ็ดอ่อนๆค่ะทำให้อกไก่เนี่ย มีรสชาติเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงค่ะ เอาละค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ขั้นตอนการต่อไปในการนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงชามนึ่งค่ะ เอาละค่ะสำหรับอกไก่นึ่งผักกาดขาวนะคะเรามาจัดลงจานนึ่งกันค่ะ เลือกจานใบใหญ่นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราเรียงผักกาดขาวค่ะ ลงที่พื้นชามค่ะ ใช้ผักกาดขาวดิบเลยนะคะเดี๋ยวเขาไปสุกในเตานึ่งเองค่ะ เอาเครื่องเทศทั้งหลายนะคะ ลงที่ส่วนของ บนผักกาดขาวค่ะ เราซ่อนไว้นิดนึงแม้เขาจะมีกลิ่นหอมแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ค่ะตามด้วยอกไก่ค่ะ แล้วก็กระเทียมที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีอิ๊วยูนิเวอร์แซลค่ะราดลงไปเลยค่ะ เราผสมส่วนผสมทุกอย่างบนจานนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปนึ่งค่ะแต่อย่าลืมนะคะก่อนคุณจะนึ่งอะไรก็ตามค่ะคุณต้องเตรียมค่ะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เราให้น้ำในเตานึ่งเดือดแล้วแล้วเราก็เอาส่วนผสมที่เราใส่ชามเสร็จแล้วค่ะลงไปนึ่งค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะในการนึ่งไก่ค่ะผักกับไก่จะสุกพร้อมๆกันได้กลิ่นหอมนะคะ ขั้นตอนนี้จะกินเวลาประมาณ5นาทีค่ะจนกระทั่งผักไก่แล้วก็ผักกาดขาวสุกค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับเข้าสู่ขั้นตอนการจัดลงชามกันค่ะ เอาละค่ะผ่านไป5นาทีแล้วนะคะอกไก่นึ่งผักกาดขาวตอนนี้คงสุกแล้วค่ะเรามาดูกันนะคะ อกไก่สุกได้ที่พอดีค่ะ เราก็ปิดไฟนะคะ ยกลงมาจัดจานค่ะ วันนี้ผักที่เราเตรียมจัดจานนะคะเราก็เตรียมมะนาวสักซีกหนึ่งนะคะ พริกชี้ฟ้า แล้วก็ ต้นหอมค่ะ ตอนนี้อกไก่นึ่งผักกาดขาวก็เสร็จแล้วนะคะพร้อมจะเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับอัตราส่วนผสมสามารถติดตามชมได้จากเว็บของเราค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ Food Travel TV สวัสดีค่ะ